โมโนบรรเทาทุกข์วันนี้เป็นกระบอกเสียงให้ชาวบ้านที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเมื่อสะพานข้ามคลองสูงชันเหลือเกินแล้วเป็นแบบนี้มาหลายสิบปีแล้วข้ามทีไรเนี่ยกลัวตายทุกทีครับ ให้ดูลักษณะสะพานข้ามคลองกันก่อนคุณผู้ชมเป็นลักษณะแบบนี้ที่คลองบางบัวทองหลังวัดละหารจังหวัดนนทบุรีนะครับอายุการใช้งานที่นี่เนี่ย27
ค่ะ
ปีแล้ว
โอ้โหเท่าอายุคนเลยนะ
โอ้
27 ปี
แล้วสะพานแห่งนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเขาใช้สัญจรกันเป็นประจำ
โอ้โหคือมุมข้างๆเมื่อกี้ดูสูงนะแต่ไม่สูงมากแต่พอทีมข่าวของเราไปถ่ายภาพเนี้ยสูงมาก
ครับ ไม่ไหวคุณผู้ชมแล้วดูมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
เวลาจะลงแบบนี้กลัวว่าจะไถลแล้วก็รูดมาทีเดียวเลยนะครับ
ต้องค่อยๆลงกันแบบนี้แล้วก็ใช้ขาลากไปตามพื้นด้วยเนาะ
องศาความชันมันสูงเกินไป
ค่ะ
แล้วเส้นทางนี้อย่างที่บอกคือใช้เป็นเส้นทางสัญจรระหว่างชาวบ้านหมู่ 1แล้วก็หมู่ 2ในตำบลพิมลราชชาวบ้านกว่า100หลังคาเรือนเนี่ยเขาใช้กันเป็นประจำ
ค่ะ โอ้แล้วคือจังหวะที่ลงอะค่ะคุณผู้ชมคือทางเนี่ยพอลงมาจากบันไดปั๊บใช่ไหมคะลงมาจากสะพานปั๊บเนี่ยไม่ได้สามารถจะต้องตรงเข้าหมู่บ้านนะต้องหักเลี้ยวขวาด้วย
ครับ
แล้วถ้าเกิดไม่ชะลอความเร็วเนี่ยช่วงที่ฝนตกทำยังไงคะเนี่ยกลัวว่าจะพุ่งเข้าไปในป่าเหมือนกันนะ
พุ่งเข้าพงเข้าไปเลยฮะ ทางชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วเหมือนกันก็เลยไปขอความช่วยเหลือแล้วตอนนี้ ขอใครไปขอความช่วยเหลือจากนายกิตติคุณต้นยางสสพรรคก้าวไกลเขต 7 บอกว่าสะพานแห่งนี้เกือบ30
ค่ะ
ปีแล้วแล้วสูง6 เมตรเข้าออกลำบากมอเตอร์ไซค์เนี่ยยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่เลยฤดูฝนแบบนี้พื้นก็ลื่นเสี่ยงอันตรายเสี่ยงอุบัติเหตุ หนึ่งในชาวบ้านบอกว่าตนใช้สะพานนี้เนี่ยมาตั้งแต่เกิดแล้วนะตั้งแต่สมัยเดินไปเรียน
ค่ะ
จนตอนนี้โตแล้ว ป่วยแล้วต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะว่าเป็นโรคหอบแล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบต้องใช้ไม้เท้าเดินไปเรื่อยๆและคุณคิดดูคนป่วยต้องเดินขึ้นสะพานแบบนี้
น่าเห็นใจมากนะคะ
ครับไปหาหมอทุก3 เดือนเดินแบบนี้ไม่ไหวจริงๆก็อยากให้เจ้าหน้าที่แก้ไขให้สะพานมันเตี้ยลงกว่านี้ด้วยไปฟังครับ
มันได้ลงช้าลงยาก ลงหน้ามันจะทิ่มตัดให้มันเตี้ยลงครับ รถผ่านได้ก็ไปง่ายหน่อยครับ ไม่อ้อม
แล้วชาวบ้านแถวนี้เขาลำบาก
ก็เยอะคนแก่ก็เยอะเด็กเด็ก เดินเหินกันลำบาก
มีอุบัติเหตุบ่อยไหมครับ
มีฮะหล่นมาขาหักเยอะแล้ว
สสก้าวไกลคุณเกียรติคุณก็บอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วตอนนี้กำลังติดต่อกับเทศบาลเมืองบางบัวทองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาพิจารณาแก้ไขลดความสูงลงมาหน่อยลดระดับหรือว่าทำให้เสมอกับคลองก็ได้
ค่ะ
ชาวบ้านจะได้สัญจรไปมาได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราตามกันต่อครับสำหรับใครที่มีเรื่องร้องเรียนมีความเดือดร้อนส่งเรื่องเข้ามานะครับเพจของเรา MONONews ข่าวโมโนครับ